เอาละครับกลับเข้าสู่รายการ Dude Sweet ในช่วงนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามจับไข่กันดีกว่านะให้ไข่มุกจับเชิญเลยครับ
ครับ มา
จับกี่ใบดีคะ
ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งนะคะ
ใบหนึ่งนะคะมาเลยค่ะ
ให้พี่ฮิมไป
ชอบจับไข่ไหมครับปกติ
<laughs>
<laughs> เวลาที่คุณมีความต้องการ
ครับ
คุณมีวิธีการระบายอารมณ์อย่างไร ถ้าแฟนไม่อยู่ หรือเวลาที่คุณไม่มีแฟนครับ
ก็รอเขากลับมาแล้วก็จัดหนักทีเดียว
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือคงลืมไปแล้วแหละกว่าแม่งจะกลับมา
เออแล้วไม่มีวิธีการระบายอารมณ์แบบ
แบบตอนนี้ฉันจะต้องการตอนนี้ฉันเมาฉันต้องการตอนนี้
ตอนเนี้ย
โอ้ย <laughs> ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีนะไม่มีนะเป็นคุณจัดการกับเรื่องนี้ยังไงครับ
อืม ครับผมก็ง่ายมากเลยครับ
ใส่แผ่น
ครับผมไม่ครับ
แล้วเปิดแอร์แล้วเตรียมทิชชู่
เปิดคอมครับ
เราเปิดคอม
เปิดคอมครับผมแล้วเปิดในฮาร์ดดิสก์ครับ
อ๋อเอาวิธีการแสดงออกต่างกัน
อ่า ครับผม
นะครับมาเลยครับ ปาร์ต
เคยดูรายการเรามาก่อนไหมฮะ
เคยค่ะ
เคยนะครับผมรับมือมาเรียบร้อยนะฮะ
ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกแบบถ้าเป็นกูกูจะตอบไงดีวะ
อ๋
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
อโอเคมีการทำการบ้านมาก่อน
อ ถ้าแฟนของคุณขอไป ฝังมุก
โอ้โหโอเค
ที่น้องชายของคุณ
ที่ของเขา
คุณ เออของเขา
ยังไม่มี
มันจะมาฝังอะไรน้องเขาเรา
ฝังของเขา คุณจะทำอย่างไรครับ
ถามว่าเท่าไหร่คะ
ฮะ
ถามว่าเท่าไหร่
ฝังมา 18 เม็ด
แปดฝังเท่าไหร่
18 เม็ด
ไม่เท่าไหร่กี่บาทจะออกให้
เหรอ
อืม
มันอาจเน่าได้นะ
อืมก็ต้อง
กลัวไหมกลัวคนฝังมุกไหม มีลูกน้องผมคนหนึ่ง
ยังไม่ ยังไม่เคยเจอค่ะ
มันไม่ค่อยมีหรอกครับมีแต่พวกบ้าๆลูกน้องที่กองถ่ายอยู่รายการหนึ่ง
ครับ
ฝังมุกมา18 เม็ด
โอ้โห
แต่โชคดีนะทุกวันนี้มันยังกระเจียวไม่เน่า
ครับ
อย่าไปทำนะครับคุณผู้ชม มีโอกาสเน่าตัดกระเจียวทิ้งได้สูงมาก
ครับแล้วถ้าเกิดตัดไปนี่
จบข่าว
ชีวิต happy เลยนะครับผม
เป็นตุ๊ดไปดีกว่า
<laughs>
ถ้าแฟนแบบตอนแรกคบกันไงสมมติเป็นแฟนพี่คบกันไม่มี เราไปต่างประเทศเที่ยวกับที่บ้านกลับมาพี่ไปฝังมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ ต้องขอดูแล้วก็ยอมรับ
อ๋อโอเคใช่ไหมไม่ได้
นะคะก็ยังไงก็โอเค
อ๋อ
ตกใจแล้วก็เลิกไปอะไรเงี้ย
ก็คงตกใจอะค่ะแต่ว่าคงไม่เลิก
มันไม่ได้ไม่เกี่ยวกันเนาะ
ไม่เกี่ยว
ก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยโอเค
แล้วชอบไหมพวกผู้ชายที่เจาะหน้าเจาะระเบิดหู
ระเบิดหูก็ได้อะค่ะแต่ว่าถ้าเจาะหน้าไม่เอา
เมียพวกทำเป็นปูดๆเงี้ย
ไม่ไหวอะค่ะไม่ไหว
มีคน เจาะจมูกต่อจมูกเจาะปาก
เจาะปากเจาะลิ้น
เจาะลิ้นนะเจาะลิ้นเจาะลิ้น
เจาะลิ้นก็ได้นะคะ
ในยุคหนึ่งนี่ฮิตมากเลยนะ
ไม่เอาเลยกลัวมาก
เออ
ผมเป็นคนกลัวเลือดกลัวอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวมาก
เอาเหรอ
ใช่
งั้นคุณก็สักไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ผมนี่
กลัวเข็ม
ครับผม
ชอบสักให้คนอื่น
ถูกต้อง
แต่ปล่อยคนอื่นมาสัก
ผมเป็นพวกส่งออกไม่นำเข้าครับผม
ไม่ยอมนำเข้านะครับอ๋อ
ครับผม ตอกเสาเข็มตอกเข้าไป หน้าตาน้องคนนี้มากครับ
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ หน้าตาเหมือนนักร้องลูกทุ่งนะฮะ ถ้าเหมือนจริงถ้ามีผู้ชายอยากได้รอยจูบจากคุณ เขาต้องทำยังไงครับ
ไม่ถามหนูเหรอว่าหนูต้องทำยังไง
ถามเราอ่ะ
ถามไงถ้าเกิดพี่อยากได้รอยจูบจากหนูอ่ะ
เออ
หนูก็ดูหน้าเขาก่อนนะคะ
เออหน้าต้องเป็นยังไง
หน้าต้องแบบไม่
ไม่หื่น
แบบไม่แย่มากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหน้าไม่แย่หน้าไม่แย่
อ๋อหน้าไม่แย่ก็เยอะแยะหน้ากลางๆก็โอเค
เลือกก่อน เลือกก่อน
เลือกก่อนแล้วอยู่ในผับนี่เขามีโอกาสจะได้จูบหนูไหม
ไม่นะคะ
ไม่ได้เหรอ
ส่วน ไม่ได้เป็นคนแบบห่วงตัวนิดนึง
ในรถ
ถ้า
ในรถเหรอ
พอได้อยู่พอได้
ได้มั้ง
ได้อยู่ได้คือออกจากผับขึ้นรถปุ๊บได้เลย ในแท็กซี่ได้ไหม
ต้องแบบทำความรู้จักกันก่อน
เออ
สมมติว่ารู้จักกันมาพักหนึ่งแล้วนัวในรถแท็กซี่ได้ไหมจูบในแท็กซี่ได้ไหม
ใช่ ไม่เอาอายคนขับ
เออคุณไม่อายเหรอ
อะไรนะ ฮะ
คุณไม่อายเหรอ
ไม่อาย
ไม่อาย
ครับผมขอให้มี
ด้านได้อายอด
ขอให้มี
จันไร
<laughs> ขอให้มี
เล่นจริงๆเซ็ก outdoor ดีกว่า คุณมีประสบการณ์กับเซ็ก outdoor หรือเปล่า
ก็
มีแง
น่าชัวร์ตอบช้า
มีแง
ตอบช้ามีชัวร์แต่นึกอยู่ว่าที่ไหน
<laughs> มีแง
ใช่จำไม่ได้
งั้นข้ามไปเลยที่ไหน
ก็แบบ น่าจะเป็นพวกทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทะเล ตรงไหนของทะเล
ทะเล
เกาะเต่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรง
ก็ในที่พักนะ
อ๋อไม่เอาในที่พักอ่ะในบ้านที่มีหลังคาไม่เอา
<laughs>
ดีไหม
ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยเหรอได้ไหม
ได้มีไหม
ระเบียงก็มี
ในรถ
ในรถก็มีนะ
นะ
ลานจอดรถ
ต้องฟิล์มมืดเท่านั้นนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เคย
ในรถอ่ะมันต้องไปจอดตรงไหนเหรอช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม
ตอนนั้นเคยแบบ แฟนขับรถไปใช่ไหมคะแล้วก็แบบไปจอดหน้าบ้านแม่แต่ว่าแม่ยังไม่รู้อะใช่แม่หนูแต่แม่ยังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยหนูมาแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็จอดหน้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบฟิล์มมืดมากก็หน้าบ้านแม่เลยค่ะ
เออเออ แม่เรา โอเค อ่า เออ เออ โอเค
จัดกันหน้าบ้านแม่
จัดสรรกันไป
แล้วแม่ก็ไม่รู้
แม่ก็
ตอนนี้แม่ก็แม่ก็ไม่รู้ตอนนี้แม่ก็ไม่รู้
ตื่นเต้น
แต่หนูว่าน่าจะรู้แล้วล่ะถ้าดูเนี่ย
ตอนเนี้ย ถูกต้องนะครับกี่ดอกครับมัน ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ที่เขา
จำไม่ได้
อ๋อที่เขาซื้อให้อ๋อ
มอบให้ใช่ มีอีกไหมนอกจากในรถ
ในรถก็
ก็ระเบียงไง
ระเบียง
มีอีกไหม ดูหน้าตาพี่เลนน่าจะหลายที่อยู่
ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> ไม่มีแล้วค่ะ
ลานจอดรถมีไหม
ลานจอดรถไม่มีค่ะมีแต่หน้าบ้านแม่
ครั้งเดียวเลยแต่หน้าบ้านแม่ก็น่ากลัว
แล้วก็
ในห้องน้ำผับ
แล้ว โอ้นี่กำลังฮิตเลยฮิต
ไม่
เหรอ
กำลังฮิต
เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้นะแม่งกล้องเยอะข้างนอกมันเยอะเหลือเกิน
กล้องไม่น่าจะไปใส่ในห้องน้ำมั้งถ้าให้สวมบทเป็นอาชีพอะไรก็ได้แล้ว featuring กับแฟนของคุณคุณจะเลือกอาชีพอะไรครับ
เป็นคุณครูกับนักเรียนดีกว่าน่ารักดี
อ๋อให้ใครเป็นนักเรียนครับ
อ๋อ เล่นเด็กเล่นเด็ก
ให้แฟนเป็นนักเรียนดีกว่า
ครับ
อ๋อ
แต่
ผม
ให้เป็นอาจารย์
เป็นคุณครูใส่แว่นอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
โอ้แล้วใครถือไม้ครับ
หนูเว้ย
อ่า
อ๋อดึงปากกานักเรียนใหญ่เลย ดึงปากกานักเรียนมานี่เธอเขียนผิดเธอเขียนผิด
นักเรียนใช้ดินสอ
เอาเหรอหัวดำชนะนั่นน่ะ
เออ ครับผม
ปากกาหัวแดงยังโอเค ดินสอหัวดำไม่ไหว
แล้วแฟนต้องใส่กางเกงสีอะไรครับ
สี
เพื่อไปโรงเรียนไง
ครับผมไปโรงเรียนเอาสีอะไร
กางเกงดำกางเกงกากีกางเกงน้ำเงิน
ลายสก๊อตละกัน
ลายสกอต
เออโอ้โหเด็กนานาชาติเด็กนานาชาติมึงเด็กนานาชาติเออ
เอ้ยกุโมจิสกิเรสกาชิกุบิชิกุบิ
โอ้ย
โอ้เด็กนักเรียนกับคุณครู
ในชีวิตเคยไหมแบบใส่ชุดแปลก
มีไหม
เคยเป็นชุดคอสเพลย์
ๆคอสเพย์แฟนเราต้องใส่ด้วยไหม
ตอนนั้นไม่นะคะ
แล้วเราใส่อะไร
ก็คอสเพย์ไง
ใส่แบบ
เป็น
ชุด maid เนี่ย
รูปอะไร
เป็นกระต่าย
เป็นกระต่ายอ๋อ
อ๋อ
แล้วต้องมีเล่นเล่นซ่อนกันก่อนไหม
มันเป็น moment ไหนมันถึงเริ่มสตาร์ทมาเป็นชุดกระต่ายได้มันต้องยังไง
เออ
ก็แบบ
เราทำเซอร์ไพรส์เขาหรือว่าต้องนัดกันก่อน
ทำเซอร์ไพรส์ค่ะ
เหรอ
ก็แบบมันก็นอนอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยค่ะดูทีวีอะไรเงี้ยเข้าห้องน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บใส่เลย
อ่า อ๋อเราก็ใส่ชุดมาเลย
ใช่
หรือว่าใส่เลย
ใส่ <laughs> ยัง
ใส่เลยสิ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
อาบน้ำก่อนแล้วก็ค่อยใส่
เออใส่เลยอ๋อ
ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อออกมา
ไม่ใช่
ใส่เสื้อออกมาเสร็จใส่เลย
อ๋อ ผู้ชายถ้าเลือกได้ให้เขาใส่ชุดเนี่ยอยากให้เขาใส่ชุดอะไร ในเครื่องแบบ
ในเครื่องแบบเหรอคะ
ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายในเครื่องแบบนักนี่
ทหารมั้ง
อาหาร
ใช่
กำลังคืนความสุขเลยช่วงนี้ เออ ทำไมอ่ะทำไมเป็นอาหารทำไม
ก็กำลังคืนความสุขไง
อ๋อแบบกำลังฮิตกำลังฮิต
อ่า
เออเอามาตอบคำถามต่อ
จับดีกว่า
อืม
น้องเขาเตรียมรับมือดี ต้องเจอคำถาม คุณจะทำอย่างไรถ้าแฟนของคุณไม่สามารถทำให้คุณเสร็จได้
ก็บังคับให้มันทำต่อ
ทำต่อ
ใช่
ทำต่อแต่เหี่ยวแล้ว
ถ้ามันเสร็จแล้วเสร็จแล้วแฟนเราจบ
รอแป๊บนึงดิเดี๋ยวมันก็มาใหม่
ไม่มาแล้วหลับ
หลับนอนเมา
หลับเลิกไหมสัก3-4 ครั้งแบบนี้เลิกไหมหัวอกผู้หญิง
มันก็น่าเบื่อนะ
น่าเบื่อน่าเบื่อ
มากอ่ะ
แล้วเลิกไหมอ่ะ
อืม
กับเรื่องเนี้ย
เลิกชัวร์
ใช่ดูสีหน้าน้องเขาแม่งเลิกชัวร์
เออ
เลิก
เลิกใช่ไหมให้เหตุผลเขาว่าอะไรสมมติว่า
มึงเห็นแก่ตัว
คบกับพี่อ่ะ
โอ้โห
ไม่
มึงเห็นแก่ตัว
พี่พยายามทำแล้ว พี่ทำตั้งนานแล้วแต่เราก็ไม่สำเร็จสักทีพี่เหนื่อย
เขาบอกว่า
ว่าไง
ห่างไม่เกิน7 ปีไงพี่
แล้วถ้าเกิดมีของเล่นนะ
ไม่หนูไม่นิยมของเล่นนะ
ใช่ ไม่พี่อ่ะมีของเล่นตัวช่วยทำให้เราได้ไปถึงปลายทางของ Body Slam โวโอโอ no อย่างเงี้ย อ่ะสมมติพี่ทำไม่ได้แต่พี่มีของเล่นทำให้เราถึงได้โอเคไหม
โอเค
อย่างนั้นโอเค
อ่า
กระเป๋าเดินทางกูคงมีแต่ของเล่น
ครับผม
นะครับเหมือนหมอผ่าตัด
ไม่ต้องกระเป๋าเดินทางครับผมในเก๊ะเราก็มีแต่ของเล่นนะครับ
ถูกต้องฮะ
เออ
อ๋อและแปลว่ายังไม่เคยมีแฟนใช้ของเล่นกับเรา
ไม่เคยค่ะ
เคยดูหนังโป๊ไหม
เคยนะเพื่อนผู้ชายเปิดกันอะไรเงี้ยเออ
แล้วเราก็นั่งดูกับเพื่อนผู้ชาย
เปล่าเดินผ่านอะไรอย่างงี้ก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินผ่านยังไงผู้ชายดูหนังโป๊ที่ไหน
ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูหนังโป๊ในโรงเรียน
มันดูห้องไหนอ่ะ
ก็ในห้องเรียนเวลาพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเอาไว้มือถือมันจอใหญ่ไง
อ๋อเออแต่สมัยนี้มันมีมือถือแต่สมัยเราไม่มีไง
ซัมซุงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปิดดูอะไรเงี้ย จากที่เคยเห็นน่ะของเล่นอะไรที่เรารู้สึกว่าพอที่จะเล่นได้ sex toy น่ะ
ก็เป็นแบบ
ไข่สั่น ไข่สั่นเราเล่นได้ไหม
ก็เป็นแบบมันมีแบบว่ามีหลายอย่างนะ
โอ้สารพัด
เออแต่หนูก็ไม่ได้ตั้งใจดูขนาดนั้นอ่ะเออ
เออ จอยสติ๊กไหมจอยสติ๊กแอ
มีแบบที่มันมีแบบปุ่มกดแล้วก็มีชีสไหลลงมา
มีชีสอันนี้แม่ advance กว่ากู
ไอ้ไม่เคยมี
โอ้โหแล้วบอกว่าไม่ค่อยดู
โอ้
ยังไงอะไรชีสอะไรไหลลงมา
ชีสมันไหลลงมาอย่างเงี้ย
ชีสคืออะไร
ไม่รู้ว่ามันเป็นของเล่นแล้วก็แบบมีใส่ชีสข้างในใช่ป่ะชีสที่เรากินอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหรอ
เออนั่นแหละ
นั่นแน่
พี่ตกเทรนแล้วพี่ตกเทรนแล้ว
กูว่าไม่ใช่กูคนเดียวมึงด้วย
<laughs>
ช่วยอธิบายหน่อยยังไงมันเป็นยังไง
มันจะเป็นแบบปุ่มกดใช่ป่ะแล้วก็มีชีสไหลลงมาอย่างเงี้ย
ไม่ไอสมมติมีปุ่มแล้วมันเป็นแท่งเหรอหรือมันเป็น
ใช่มันเป็นแท่ง
เอา
อะไรอ่ะ
ไว้ใส่เข้าไป
เออ
แล้วชีสไหลออกมาจากไหน
ไหลจากมันมีรูให้มันไหลอ่ะ
จากโคนเหรอ เอาไว้
จากหัว
จากแบบแอร์อ๋อคือมันเป็นแท่ง
<laughs> ใช่
เหมือนของผู้ชาย
อืม
แล้วก็มีชีสออกมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่
อ๋อไว้เวอ่ะเริ่มยัดเข้าไปชีสมันก็เข้าไปข้างในมันก็เลอะเทอะดิของกินด้วย
มันบางทีมันก็ คือมันจะมีปุ่มกด
อ๋อกิ นได้ด้วย
ใช่
วิปริตจริงๆ
เรานี่เกินกว่าที่พี่คิดไปเยอะเลย
<laughs> ไม่ใช่น้องเขาแค่ดู น้องเขาไม่ได้ใช้
หนูแค่ผ่านไปเห็น
เออเห็นในวิดีโอ
เอาเหรอ
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้าเราจะมาหักหลังผู้ชายกันกับรายการ
ครับ
Dude Sweet เพิ่งเปิดซิงมาไม่นานนี้เอง
ก็หนูเพิ่งมาคบผู้ชายเมื่อเดือนที่แล้วไง
ไอครั้งแรกเนี่ยกับผู้ชายเนี่ยมันต่างกับคบกับทอมไหม
ใช่ไหม
ต่างมากนะ
ก็เลยลืมทอมไปเลยนี่เย็นๆยังสู้เอ็นอุ่นๆเขาดีมากเลิกเขาทำไมคบนานเท่าไหร่
2 อาทิตย์ครับอาทิตย์หนึง
อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
<laughs>
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์